Wondering if thousands of miles away, the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee,
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคลิป How to แต่ว่าสำหรับวันนี้อาจจะแปลกหน่อยนะคะ เพราะว่าปามาไม่ได้มาแชร์วิธีการตัดคลิปหรือว่าแต่งสีคลิปนะคะ แต่ว่าวันนี้อยากจะมา แชร์เทคนิคฮีลใจตัวเองก่อนนอนนะคะ ที่ปามาทดลองใช้กับตัวเองมาแล้วว่าเออมันได้ผลจริงๆนะ เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ปามันนอนไม่หลับเลยทุกคน กว่าปามจะหลับก็คือกลิ้งไปกลิ้งมาเล่นโทรศัพท์ไปตีสี่แล้วพอตื่นเช้าก็จะรู้สึกเหมือนแบบตื้อๆอื่นๆสมองมันไม่มันไม่สดใสอะคิดอะไรก็ไม่ค่อยออกก็แบบง่วงๆตลอดเวลาค่ะ เพราะงั้นอ่ะวันนี้ปามก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีที่ปามใช้แล้วมันได้ผล เผื่อมีใครที่มีปัญหานอนไม่หลับเหมือนปามนะคะ ก็ลองเอาวิธีที่ปามใช้อ่ะ ไปลองใช้กับตัวเองได้นะคะ จะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีแรกนะคะ Social Detox ค่ะทุกคน มันสำคัญมากๆจริงๆนะ เพราะว่าทุกคนรู้ไหมคะว่า วันวันหนึ่งอะเรา เสพโซเชียลมีเดียเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะ Twitter Facebook YouTube หรือว่าแบบ TikTok อะไรเงี้ย ยิ่งอะไรที่มันเป็นคอนเทนต์สั้นๆน่ะ มันจะเลื่อนเลื่อนเร็วๆ สมองเรามันจะประมวลผลเก็บข้อมูลประมวลผลเก็บข้อมูล ยิ่งเราไปเสพพวกแบบดราม่าหรือว่าไปอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้สมองเราทำงานหนักมากๆ แล้วมันก็จะทำให้เราแบบเครียด คือไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนไม่เล่นนะ คือทุกคนเล่นได้นะคะ แต่ว่างดเล่นก่อนนอนประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะ เพราะว่าเราจะได้เหมือนเคลียร์สมอง ไม่รับข้อมูลอะไรที่มันมากเกินไปให้สมองได้แบบพักผ่อนบ้าง แล้วก็ยังมีข้อมูลจากงานวิจัยอีกด้วยนะคะ ที่พบว่าแสงจากหน้าจอมือถืออ่ะ มันจะทำให้สมองเราอ่ะทำงานหนักขึ้นมากกว่าปกตินะ แล้วก็ยังกดทับการทำงานของสารเมลาโทนินด้วยนะคะ ทำให้เรานอนหลับยากขึ้นไปอีกด้วย วิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือการเอามือถือไปชาร์จแบตไกลๆนะคะ ที่แบบเราจะไม่ได้หยิบขึ้นมาเช็คนู่นเช็คนี่ได้ง่ายๆนะคะ หรือว่าปิดเสียงไปเลยก็ได้ค่ะ วิธีที่สองนะคะ ใช้กลิ่นช่วยผ่อนคลาย มันอาจจะเป็นวิธีที่แบบทุกคนรู้กันอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นวิธีที่ มีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ผลมากจริงๆนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นเนาะว่าช่วงช่วงโควิดที่ผ่านมา พวกเทียนหอม น้ำมันหอมระเหย ขายดีมากๆนะคะ มีแบบหลายแบรนด์ทำออกมา คือนอกจากหอมแล้วอะก็จะยังแบบวางแต่งบ้านได้ด้วย พอเห็นเราก็จะแบบโอ้ มันทำให้เราแบบเออรู้สึกดีขึ้น รู้สึกผ่อนคลายเนาะ นอกจากนั้นก็ยังมีงานวิจัยที่บอกว่ากลิ่นหอมจากพวกดอกไม้จะสามารถช่วยให้เราผ่อนคลาย ก็ช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นพวกกลิ่นลาเวนเดอร์ กลิ่น เปปเปอร์มินต์ คาโมไมล์ หรือว่ามะลินะคะเอ่อหรือว่าเราจะใช้เป็นพวก body lotion ก็ได้นะคะ body lotion ที่มีกลิ่นหอมของดอกไม้อะค่ะ นอกจากจะช่วยบำบัดแล้วก็จะยังบำรุงผิวของเราให้ชุ่มชื้นด้วยนะคะ คือปกติปังก็จะใช้เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์กับคาโมไมล์นะคะ ปางมาไปซื้อมาที่ญี่ปุ่นนะ ไปเจอมาที่ดองกี้พอดี เขาจะมีพวกโลชั่นพวกกลิ่นดอกไม้ที่แบบช่วยให้นอนหลับแบบนี้ขายเยอะเลยอะหรือถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ไทยก็จะเป็นอันนี้นะคะ Jasmali เป็น body lotion ที่มีแบบสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ แล้วแบบ ตัวเนี้ยค่ะทุกคนกลิ่นมันแบบ เหมือนดมมะลิจากต้นมะลิเลยอะค่ะทุกคน คือสมัยก่อนนะบ้านย่า บ้านที่บำอยู่ตอนเด็กๆอะค่ะ เขาปลูกต้นมะลิเอาไว้อะแล้วก็แบบ เนี่ยจะได้กลิ่นแบบเนี้ยทุกวันเลยอะแล้วคือมีใครเป็นบ้างคะ ย่าจะชอบเด็ดดอกมะลิเอามาใส่ไว้ในน้ำแล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นอย่างเงี้ย เวลากินมันก็จะมีกลิ่นมะลิ คืออันเนี้ยกลิ่นอย่างนั้นเลยอะกลิ่นแบบเหมือนมีสวนมะลิอยู่หน้าบ้าน ส่วนเนื้อสัมผัสนะคะ ก็จะเป็นแบบก็จะเป็นครีมแบบนี้นะคะ แบบเข้มข้น เพราะว่าเหมือนเขามีส่วนผสมของ shea butter ด้วยนะ ก็เนี่ยค่ะเวลาทาไปแล้วมันก็จะก็จะซึมง่ายนะคะ แล้วก็มีความชุ่มชื้นด้วย แล้วนอกจากมีกลิ่นที่ช่วยผ่อนคลายแล้วนะคะ เขาก็ยังมีพวกสารสกัดจากธรรมชาติ มีคอลลาเจน ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นยาวนาน แล้วก็ชะลอการเกิดริ้วรอยด้วยค่ะ พวกกลิ่นดอกไม้ ลาเวนเดอร์ เปปเปอร์มินต์ มะลิ คลายความวิตกกังวลนะคะ แล้วก็ยังสามารถช่วยบำบัดการซึมเศร้า แล้วก็ช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เวลาแบบหลังอาบน้ำอ่ะ ทาครีมทาผิวแล้วก็งดเล่นโซเชียลด้วยนะคะ อย่าลืม แล้วก็นอน ได้กลิ่นหอมๆอะไรเงี้ย มันเออมันรู้สึกดีขึ้นจริงๆนะ วิธีที่สามนะคะ ก็คือใช้เสียงจากธรรมชาติ ปังก็จะมีเป็นแอปพลิเคชันแนะนำนะคะ แอปชื่อว่า Better Sleep แอปเนี้ยเขาก็จะมีเสียงให้ฟัง เป็นแอปที่ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นนะคะ ในแอปเนี้ยนะคะเขาก็จะมีเสียงเยอะมากนะคะ ปามาใช้เป็นแบบฟรีนะ คือแค่ฟรีเขาก็มีแบบให้เยอะมากๆแล้วอะเสียงที่ปามแนะนำก็จะเป็นเสียง ฝนตกนะคะ เสียงฝนตกเนี่ยสามารถกล่อมให้เรานอนหลับได้อย่างดีนะคะ เพราะว่าเป็นคลื่นเสียงที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ทำให้เรารู้สึกแบบเออสบาย ผ่อนคลายความเครียดความกังวลนะคะ ส่วนอีกเสียงหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเสียงน้ำไหล ซึ่งอันเนี้ยก็จะคล้ายๆกันกับเสียงฝนตกนะคะ อันเสียงที่สามที่ปั๊มแนะนำนะคะ ก็คือเสียงวินดี้นะคะ หรือจะเป็นเสียงพวกลมพัดใบไม้ เสียงเนี้ยจะช่วยชะลอคลื่นสมองของเราได้นะคะ เราก็จะรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ง่วงจนอยากจะนอนตอนนี้เลยค่ะ อีกเสียงหนึ่งที่ปั๊มชอบนะคะ ก็เป็นเสียงคลื่น เสียงคลื่นทะเล อันเนี้ยเวลาฟังแล้วมันจะรู้สึกสงบมากอะ เหมือนแบบถ้าเราแบบเออคิดนู่นคิดนี่เราทำงานมาหนักๆ เราแบบปล่อยวางมันไม่ได้อะ เราก็ลองเปิดเสียงคลื่นดูนะคะ มันทำให้เรารู้สึกสงบขึ้นได้จริงๆ ส่วนวิธีที่สี่ก็คือ แน่นอนนะคะหนังสืออ่านหนังสือก่อนนอนก็จะช่วยให้เราแบบผ่อนคลายความเครียดได้นะคะ แล้วก็ยังทำให้เรามีสมาธิด้วยค่ะ แต่ว่าห้ามเด็ดขาดนะคะ ห้ามอ่านการ์ตูนหรือว่านิยายที่มันสนุกตื่นเต้นระทึกขวัญระทึกใจอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้เรานอนไม่หลับ แล้วเราก็จะยังจะอยากแบบอ่านต่อจนจบนะคะอ่ะเราอาจจะอ่านเป็นหนังสือพวกพัฒนาตัวเองก็ได้อะไรเงี้ย จะได้แบบเออได้ความรู้ด้วย แล้วก็ได้ความผ่อนคลาย แล้วก็ยังมีสมาธิ หนังสือที่ปามแนะนำนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นประวัติย่อของมนุษยชาตินะคะ อันเนี้ยทุกคนเล่มอย่างเงี้ย คือสารภาพนะว่าปามก็ยังอ่านไม่จบ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องกดดัน ที่ว่าจะต้องอ่านให้จบก็ได้นะ คือเราอ่านไปเรื่อยๆนะคะ พอเราง่วงเราก็นอน คืนวันพรุ่งนี้เราก็เอามาอ่านต่อได้ อีกเล่มนึงที่จะแนะนำนะคะ ก็คืออันเนี้ยค่ะ Cosmos เล่มนี้ปามชอบมาก ดูได้จากความเยินของหนังสือนะ ของคุณคาร์ลเซแกนนะคะ มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับจักรวาลอวกาศ เป็นหนังสือที่อธิบายเรื่องยากๆ เรื่องไกลตัวให้แบบเออสนุกมาก ส่วนวิธีที่ห้าเนี้ยเป็นแถมนะคะ อาจจะไม่ได้แบบช่วยในการนอนหลับนะ เป็นวิธีที่ปามใช้ปามรู้สึกว่ามันช่วยฮีลใจได้ดีมากๆนะคะทุกคน ช่วยฝึกสมาธิด้วย มันเขาเรียกว่าอะไรปามไม่แน่ใจนะ แต่มันคือระบายสีตามช่องอะแบบนี้ค่ะ ปามทำมาหลายอันแล้วนะ งานศิลปะช่วยฮีลใจได้นะคะ แล้วก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องมี skill วาดรูปนะคะ เราก็คือระบายสีตาม ตัวเลขที่มีอยู่ในรูปภาพของเรานะคะ พอทำเสร็จแล้วอะ มันจะภูมิใจมากๆ แล้วเราก็ยังสามารถเอามาแต่งบ้านหรือว่าจะให้เป็นของขวัญคนอื่นก็ได้ ทุกคนก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะ ในแอป Shopee Lazada อะไรเงี้ยก็น่าจะมีนะ ก็ลอง search ว่าระบายสีตามตัวเลขอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับวิธีฮีลใจตัวเองก่อนนอนของปาล์ม ปาล์มมาหวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนจริงๆ จริงๆตั้งแต่เริ่มทำ YouTube มาความตั้งใจแรกเริ่มของปาล์มอะคือปาล์มอยากจะเป็นส่วนในการที่จะช่วยฮีลใจผู้คน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำได้มากน้อยแค่ไหน ปาล์มอะได้แรงบันดาลใจมาจากคลิปหนึ่งของคนไทยเนี่ยแหละค่ะ ของคุณมิ้น เขาชื่อคลิปมินจิมาย มีใครได้ดูบ้างหรือเปล่า มีใครเป็น subscribe คุณมิ้นบ้าง ปามดูคลิปมาตั้งแต่แบบช่วงโควิดเนาะ ที่เขาแบบแต่งบ้านจัดบ้านอะไรเงี้ย แล้วมันเป็น inspire ให้ปามบ้าง แล้วแบบปามก็เห็นคอมเมนต์ที่ทุกคนไปคอมเมนต์เขาว่าเหมือนแบบ เออขอบคุณมากนะคะที่แบบเออดูคลิปนี้แล้วมันฮีลใจได้จริงๆ แล้วมันปามรู้สึกแบบ เฮ้ยเออ YouTube มันทำแบบนี้ได้ด้วยว่ะ YouTube มันทำแบบว่ามันช่วยฮีลใจผู้คน มันให้ประโยชน์กับคนอื่นๆได้จริงๆ เพราะงั้นอะปามก็เลยแบบเออเริ่มเปิดช่อง YouTube ขึ้นมา ปามไม่รู้ว่าช่องนี้มันจะโตหรือเปล่านะ เพราะว่าปามก็เป็นแค่ช่องเล็กๆนะ ยอด sub ยอดวิวก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็หวังว่า เออมันจะเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆ แล้วก็อยากให้ช่องนี้เป็น community ที่มีแต่ อะไรดีๆ เหมือนแบบมีใครมีอะไรดีๆ ก็เอามาแชร์กัน มีเรื่องราว มีวิธี มีเทคนิคดีๆ หรือมีที่เที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ย อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกดีๆอะค่ะ เราก็อยากให้เอามาแชร์กันในช่องนี้ เอามาแชร์กันในคอมเมนต์ได้ ก็ มันคงจะวิเศษมากถ้ามันเป็นแบบ ถ้ามันเป็นแบบนั้นได้ พูดแล้วก็ตื้นตันใจค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปดีกว่า ถ้าใครมีวิธีไหนที่ช่วยแบบทำให้นอนหลับได้อีกก็เอามาแชร์กันนะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย แล้วก็เป็นประโยชน์กับปามด้วย อ๋อ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครอยากให้ปามทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอะก็มาคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วถ้าปามทำได้ปามก็จะมาทำให้นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจให้ปามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปามก็ไปก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ